ค่ะพี่น้องคะ เกิดอีหยังขึ้นกับบอสตั้มพิรุณกรนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ หลายคนก็จะรู้ว่าบอสตั้มนะคะ เพิ่นก็เป็นอีกหนึ่งบอสที่เคยทำงานอยู่ที่เสียงวิหคนะคะ เคยเป็นบิ๊กบอสค่ะ อยู่ในเสียงวิหคนะคะ แล้วตอนนี้พี่น้องคะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อ 30 นาทีที่ผ่านมาค่ะ ยายสิทธิ์ได้ไปเห็นบอสตั้มพิรุณกรนะคะ เพิ่นได้โพสต์ไลน์ยาวมากพี่น้อง แล้วยายสิทธิ์ก็เลยเข้าไปอ่านพี่น้องคะ ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะ เข้าไปอ่านคอมเมนต์ ยายสิทธิ์ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้ว ซึ่งขอบอกว่ายายสิทธิ์ก็บ่รู้ บ่รู้จริงๆ ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในเมื่อบอสตั้มเพิ่นออกมาโพสต์นะคะ ยายสิทธิ์ก็จะนำเรื่องราวมาอ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่ายังไงกันแน่พี่น้องคะ บอสตั้มพิรุณกรนะคะ เพิ่นได้โพสต์บนเฟซบุ๊กส่วนตัวของเพิ่นเองนะคะ เพิ่นบอกว่ายาวมากค่ะพี่น้อง ขออนุญาตอ่านนะคะ เลิกเถอะครับ นิสัยใส่ร้ายคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูประเสริฐ ยิ่งคำว่าโกง ฟังแล้วเจ็บใจ ทุกอย่างผมสองคนสู้มากับมือ มีที่มาที่ไปหมด เพิ่งมาชุบมือเปิบส่งเสริมให้กันมีชู้ เพื่อแยกผัวเมียออกจากกัน แล้วเข้ามายึดครองทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ของตนเอง เรียกว่าโกงหรือปล้นครับ ตลอดระยะเวลาเกือบ 2 ปีที่ไม่พูด เพราะเห็นแก่ข้อตกลงในการทำงาน และคิดว่าทุกอย่างจะตกลงกันได้ด้วยดี เพื่อภาพรวมและวงได้เดินต่อ เพราะมันก็คือวงของเรา แต่ยิ่งเงียบยิ่งเอาใหญ่ ข้อตกลงไม่ใช่ทางออก ความเงียบก็ไม่ใช่ทางออกเช่นกัน เพราะถึงวันนี้เราเสียสละขนาดนี้ยังไม่หยุด ถ้าผมโกงทำไมผมถึงไม่มีอะไร ที่ดิน สำนักงาน อาคาร บ้าน รถตู้ รถบัส รถหกล้อ รถ 10 ล้อ อุปกรณ์ต่างๆ ทำไมเป็นชื่อของพวกคุณ ทั้งที่ตอนเริ่มก็เริ่มก็นับหนึ่งมาด้วยกัน แต่ตอนนี้ทำไมไม่เท่ากัน แบบนี้เรียกว่าอะไร ถ้าจะโกงไม่รีบออกมาหรอกครับ คิวงานก็มองเห็น เงินกองอยู่ข้างหน้าขนาดนั้น ทั้งกลุ่มปิด เจ้าภาพมัดจำและสปอนเซอร์ ให้ซื้อรถซื้อเครื่องเสียง สปอนเซอร์ ซื้อ สปอนเซอร์เป็นชื่อตนเองก่อนอยู่ โกงให้หมดก่อน แล้วค่อยออกมาไม่ดีกว่าหรอ เหมือนที่เธอกำลังทำอยู่ยังไง เพราะตอนวงไม่มีงานไม่มีเงิน ก็ไม่เคยเห็นหัวอยู่แล้วนี่ครับ หรือไม่จริง ย่าวพี่น้องคะ รีบเคลียร์เงิน รีบเคลียร์เงินเคลียร์หุ้นมาเถอะครับ ทุกอย่างมันจะได้จบจบ ใครทำงานก็อยากได้เงินเกือบ2 ปี ผมก็ไม่ได้เงินจากวงที่ผมสร้าง แต่ทุกคนในวงนับร้อยมีรายได้มีงานทำ ลงเรือลำเดียวกัน แต่ผมถูกลอยแพคนเดียว ทั้งที่สร้างทุกอย่างตั้งแต่เริ่ม ค่าใช้จ่ายผมมากมายอยู่ด้วยกันมา 8 ปี ก็รู้ดีว่าผมเป็นเสาหลักของครอบครัว ที่ยอมทุกอย่าง ทั้งที่ไม่ได้ผิดอะไรเลย เพราะอยากให้วงได้ไปต่อเลยต้องอดทนตลอด แต่สุดท้ายกลับต้องแบกความลำบากอยู่เพียงคนเดียว กับครอบครัวที่ไม่เกี่ยว แบกความลำบากอยู่คนเดียวกับครอบครัวที่ไม่เกี่ยวด้วย ก็พลอยลำบากไปหมด และถูกยัดเยียดคำว่าโกงให้ตลอดมา ต้นเหตุคืออะไรก็รู้ดี อย่าให้ผมพูดไปมากกว่านี้เลย อย่าให้ผมพูดไปมากกว่านี้เลยครับ เพราะถ้าพูดลึกกว่านี้กรรมการอึ้งแน่ แฮชแท็กใครโกงกันแน่ นี่คือบอสตั้มพิรุณกรนะคะ ซึ่งเพิ่นเคยเป็นหนึ่งผู้บริหารในเสียงวิหคนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องคะ เกิดอะไรขึ้น ถึงกับช็อกเลยค่ะพี่น้องคะ ช็อกวงการนะคะ แบบนี้ แล้วมาเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องคะ ที่นี่ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บอสตั้มยาวเหยียด เป็นกำลังใจนะคะ กรรมใดใครก่อสักวันเขาจะได้รับกันเอง ค่ากำปั้นด้วยสมองและสองมือนะคะ กรรมการอึ้งมากครับ สู้ๆ นะครับ บอสตั้มกำลังใจค่ะ สู้เพื่อศักดิ์ศรี เข้าใจความรู้สึกบอสนะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง เขาทำอะไรกับใครไว้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็กลับไปหาตัวเอง สู้ๆ ค่ะบอสคนเก่ง พี่น้อง อะไรเนี่ย อะไรเกิดขึ้นเนี่ย กรรมการงงมาก กำลังใจค่ะ สู้ๆ ครับ อันนี้คอมเมนต์นี่คือยาว เดี๋ยวอ่านให้ฟังค่ะพี่น้อง คนหนึ่งเงียบ คนหนึ่งพูด คนฟังแบบไม่ต้องใช้สมองเขาก็เชื่อคนพูด เพราะว่าความจริงมีแต่คนไม่กี่คนที่รู้ แต่ถ้าวันหนึ่งคนที่เงียบเป็นคนที่พูด คนที่ฟังแบบไม่ต้องใช้สมอง เขาเชื่อคนที่พูดแต่แรกๆ แล้วมันก็ฝังหัว เชื่อไปแล้ว คนที่เงียบมาแต่แรกก็เสียเปรียบเขา นี่แหละที่ว่าเดี๋ยวนี้ที่ยืนของคนดีมันน้อย สังคมสมัยนี้ชอบคนปากหวานก้นเปรี้ยว ชอบคดๆ งอๆ ตรงๆ อยู่ยาก ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้บอสตั้มนะ จากคนที่เคยมองบอสตั้มผิดไป เนี่ยค่ะพี่น้อง คือคอมเมนต์นี่คือยาวค่ะ ยายสิทธิ์ก็ขออ่าน กำลังใจคนเก่ง คนที่ใส่ร้ายคนอื่นว่าโกง แสดงว่ามันโกงคนอื่นมามากแล้ว ใส่ร้ายคนอื่นว่าโกง จำไว้นะ กรรมมันจะกลับมาหาเอง นี่พี่น้อง นี่ก็คือเฮาอ่านเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องคะ แต่ละคอมเมนต์ก็คือให้กำลังใจบอสต้อมกันยาวเหยียดพี่น้องคะ เกิดอะไรขึ้นค่ะ นี่คือช็อกวงการอีกคือกันค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะก็บ่ได้เห็นบอสตั้มพิรุณ ก่อนหน้านั้นก็บ่เคยเห็นบอสตั้มพิรุณกรเพิ่นได้ออกมาโพสต์หรือว่ามาเว้าอีหยังแบบนี้ แล้วล่าสุดออกมาโพสต์แบบนี้ เกิดอะไรขึ้นนะคะ รอติดตามตอนต่อไปพี่น้องคะว่าล่าสุดหรือว่าเรื่องราวทั้งหมดเดี๋ยวก็สิกระจ่างเองนะคะ ก็รอให้พี่น้องนักสืบทั้งหลายสืบค่ะพี่น้อง สืบซอยกันว่าที่บอสตั้มเพิ่นออกมาโพสต์นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ จั่งใดก็ซ่างนะคะ ทางยายสิทธิ์เองก็ยอมรับว่าบ่รู้ลึกไปกว่านี้ เพิ่งเห็นเพิ่นมาโพสต์นี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้มาอ่าน ยายสิทธิ์ก็งงตาแตกคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ว่าลึกๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จั่งใดก็ซ่างก็ขอให้สืบเบิ่งพี่น้อง แต่ว่ามั่นใจว่าทุกอย่างต้องมีที่มากับที่ไปแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ รอให้เรื่องราวมันกระจ่าง ทุกอย่างก็ชัดเจนนะคะพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ